ต้องทำให้มันเป็นระบบระเบียบตัวเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เฮ้ย
อืม
คนบ่เนี่ย
คนคนคน
คน
คนคนคนร้อยเปอร์เซ็นต์
สงสัยคนโดนไปคนจนเละเลย
เฮีย
ยมมาจากไสครับนี่
อ๋อมาจากบ้าน
รู้แล้วครับบ้านน่ะบ้านอยู่ไหนอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่เฮียน
เออเฮียนกับบ้านก็อันเดียวกันนั่นแหละมาจังหวัดจังหวัด
อ๋อบ่ อ๋อจังหวัดหนองคาย
โอ้ใช่ปะเดี๋ยวเราอาปากเลยปะครับ
นี่ อ่าอ่าอ่า
บ่มีฟันเลย
อืมโอ้ยเป็นว่าบ่มี
แต่ก่อนมีปะ
ว้ายสุดยอดเลย
แต่ก่อนมีปะ
มีมี
มีเท่าไหร่
สามสอง
สามสิบสองเหลี่ยม
เครื่องสามลายสอง
เพิ่งสามลางสองเฮ้
อีหยัง
ว่าเจ้าเล่นตลกเป็นพ่อบ่นี่ยังไง
หู
เดี๋ยวพวกนี้หูหรือเห็ดสนุนเนี่ย
กะ หูครับหู
เอ๊ะ
เออ
คือเห็ดหูหนูเนี่ยคันบ่มีหูนี่คือปลาไหลเลยเด้เนี่ย
นั่น มึงคิดว่าเอียนก็เอียนรวด
ขออนุญาตด้วยครับเด้อ
เออเอา โอ้ขนาดนี้มีไหวกูก็
ขออนุญาตกราบตีนครับ
หัวกู
โอ้
มีหยัง
เฮ้ย
แม่นหยัง
มันคือคือกันเดี๋ยววะ
เพียบักข้าเนี่ยนี่หมอยนี่หมอ
โอ้ยมอย
หมอย หมอยก็พูด
ซื้อหยังครับนี่
อ๋อเป็นคนชื่อเจมจี
ชื่อหยังก็
เจมจี
เจมจิ
จีมาละ
เจมจิหนาคืออสุจิมาเนี่ยเว้ย
อ่า เจมจีเจมจี
เจมจิ
อืมใกล้จี้ได้
พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อแจม
แม่
ชื่อเจียม
ทำอาชีพอะไร
โอ้ขายขนมจีน
ขายได้กี่ปี
เจ็ดปี
แล้วตอนนี้อ่ะ
เจ๊ง
<laughs> คือ แสดงว่าลูกค้าย่านอ่ะไม่กล้าเขา
ลูกค้าเออลูกค้ายังไม่เข้า
โอ้ยกำน้องค่ายหรอวะ
คำน้องค่าย ฝากแล้วปะ
ฝากยัง
ฝากติดตามช่อง
เทสช่องไหม
ในช่องไหม
ช่องเมก
ช่องคอด ช่วย ครับฝากติดตามช่องนี้เด้อ แอดดี้ชาแนล
เดี๋ยวผมจะตัดออกเลยช่วงนี้
กำกำตัดพอมึงตาย
ขอแม่เจ้าก่อน
อืม
ขอแม่เจ้าก่อน
เอาพ่อกูตายแล้ว
โอเค
โอเค
โอเคเอาติดตามนะ
อ่ะ ครับผม
เฮ็ดเป็นรายการผีมั้ย
กะบอกว่าบ่แม่นเป็น
ล่าท้าผี
มันเป็นคลิปสั้นๆคำก่อนนี่คือ
คันผมเอาเจ้าไปรายการขอได้วะ
รายการนึง
ล่าท้าผีที่เฮ็ด
เว้ยคืออะไรเข้า กูกูกูไปยังไงนี่ไม่ชาแตกเลย
แต่แต่ มันมันมันสิเป็นรายการคนล่าผีเห็นปะแต่ผมสิเปลี่ยนใหม่
อ่า ว่า
ผีล่าผี
สนามนี่เนาะ
<laughs> คือเจ้าคือเจ้าล่าผีอ่ะ
เอาอย่าลืมไม่ฝากติดตามนะโอเคครับฝากด้วยนะครับ
ครับ
กับก้อนเนี้ยกูคุ้ม